เราอยู่ที่ไหนเราก็เหนื่อยเนาะแต่ถามว่าทำแล้วมีชีวิตมีคุณค่าหรือเปล่าเนี่ยชีวิตมีคุณค่าครับ
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงมีมานานพอสมควร เป็นหนึ่งในพลังในกลุ่มที่ขับเคลื่อนทางสังคม สถานการณ์ตกลงเนี่ยประเทศเรามันยิ่งแย่ลงหรือมันยิ่งดีขึ้น
ผมคิดว่าโลกมันแย่ลงกว่าเดิม
รวมถึงประเทศไทย
ก็น่าจะใช่ในแง่ของความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดขึ้นประเทศคือประชาชนถ้าเกิดประเทศโตแล้วประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้โตไปด้วยเนี่ยอันนี้มันยิ่งน่ากลัวนั่นแปลว่าคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่จะโต ฝนตกแรงขึ้นน้ำท่วมตลอดเวลาปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ climate change เนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคนเข้าใจในแง่ของภาพใหญ่แต่ผมคิดว่าพอมาพูดถึงเรื่องวิธีการในการแก้ไขเนี่ยมันอาจจะเริ่มไกลตัวเกินไปเราอาจจะต้องยอมสละกำไรระยะสั้นเพื่อความยั่งยืนระยะยาวการพัฒนามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะลึกเนาะถ้าเอาบริบทกับงานที่ผมทำเนี่ยการพัฒนาเนี่ยเรามอง3อย่างด้วยกันเป็นหลักมันก็คือเราพูดถึงเรื่อง triple bottom line มันควรต้อง balance กันทั้ง3ตัวมันไม่ควรจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษทุกคนต้องปรับวิธีการในการทำงานมันทำด้วยคนคนเดียวไม่ได้ มันต้องทำกันทั้งโลก